ภาวนา ในขั้นต้นๆนี้จะรู้สึกว่าจิตนึกอยู่ที่คำภาวนา เป็นส่วนมาก ในบางครั้งก็จะนึกถึงสิ่งอื่น เมื่อนึกถึงสิ่งอื่นเมื่อไหร่แล้วเราก็เอามาไว้กับคำบริกรรมภาวนา เมื่อภาวนาจิตสงบลงไป หากจะมีอาการอะไรเกิดขึ้น เช่นมีอาการ <coughs> ร่างกายมีอาการสั่น หรือโยกโคลง หรือมีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าตัวลอยอยู่บนอากาศ รู้สึกว่าตัวใหญ่โตพองขึ้น รู้สึกว่าตัวเล็กลง หรือเกิดความสว่างขึ้นมา อย่าไปสำคัญมั่นหมายในเหตุการณ์เหล่านั้น ให้กำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเราสามารถกำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียว จิตก็สามารถที่จะมีความสงบละเอียดยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ายิ่งจิตมีความสงบละเอียดยิ่งเข้าไปเท่าไหร่ อาการแห่งความปีติและความสุขก็ย่อมบังเกิดขึ้น เมื่อจิตมีปีติและสุขเป็นเครื่องบำรุงเลี้ยง จิตก็จะมีความสบาย จะมีอาการเบาจิตเบากาย จิตก็สงบกายก็สงบ คือจิตสงบจากอารมณ์วุ่นวาย กายก็จะสงบจากทุกขเวทนาคือความเจ็บปวด เมื่อเป็นเช่นนั้นใจทุรนทุรายไม่ดิ้นรน มุ่งหน้าต่อความสงบเรื่อยไป จนกระทั่งผ่านอุปจารสมาธิแล้วก็เข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ เมื่อจิตเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ จิตจะมีลักษณะนิ่งสว่างเด่น รู้อยู่เฉพาะจิตอย่างเดียวอันนี้เป็นสมาธิในขั้นต้น ซึ่งเรียกว่าปฐมสมาธิ ปฐมจิต ปฐมวิญญาณ มโนธาตุ เมื่อท่านสามารถทำได้ถึงขนาดนี้ ท่านก็จะสามารถรู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของท่าน และเมื่อจิตถอนจากสมาธิแล้ว ท่านจะได้เครื่องรู้เครื่องวัดทันทีว่าจิตอยู่ในความสงบนิ่งเป็นอย่างไร